วัดอะไรนะ วัดสว่าง ชื่อวัดสว่างหัวนาคำ สวยจังเลย โอ้ยเดี๋ยวขอ นี่ องค์ท้าวเวสสุวรรณสวยเนาะ มาจะถ่ายรูปไหมคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณกับองค์ท้าววิรุฬหก เดี๋ยวเรา เรามาซื้อถวาย ทำบุญถวาย เราอย่าไปยึดติดนะคะ ใครที่เขาทำบาปก็ช่างเขาไปเนาะ แต่เรา <coughs> น้ำแดงค่ะ ขอน้ำแดงกับไหว้สองสองสององค์สองขวดใช่ไหม เท่าไหร่ลูก
ยี่โอสี่สิบค่ะ
เอาเดี๋ยวอ่ะ ใครเขาจะทำบาปก็ทำไป แต่เรา
อืม
รู้ตัวเองว่าเราทำบุญหรือไม่ทำบุญใช่ไหมลูก ฮะ อยู่ในวัดเป็นยังไงบ้างอะลูก ฮะ เป็นลูกศิษย์เหรอหรือว่าเป็นไง
เอ่อมาช่วยค่ะ
เหรอเราเป็นคนแถวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
และส่วนใหญ่แถวนี้ก็ขอพรอะไรกันเนี่ย
แล้วแต่เราจะขอเลยค่ะ
เหรอแล้วท่านแล้วท่านให้อะไรเกี่ยวกับอะไรอะ
ถ้าถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นการเงินค่ะแต่ว่าถ้าฝั่งนั้นจะเป็นการงานค่ะ
เหรอคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ
อืมหนึ่งคือพนักงานอยู่นี่นะคะ
เข้ามาดูกัน
พระอาจารย์
มารับบุญร่วมกันนะคะ
เนี่ยแมงมุมกลัวพยาธิ เรียมันตก
เราเราไม่ได้เอาถ่านกล้องมาเนาะท้าวเวสสุวรรณจะเกี่ยวกับขอบแก้วการเงินนะคะ ท้าววิรุฬหกจะเกี่ยวกับ